เพราะอะไรถึงห่วงเรื่องไม่สวยเนี่ยพูดถึงสามีเนี่ยจริงหรือเปล่าเป็นเพราะกลัวสามีไปมีเมียน้อย
อ่ะ
โอ๊
เออ
ยตายแล้ว
ขอตอบขอความจริงค่ะคุณหนิง
ไม่จริง หรือว่ามีส่วนวะหรือจริงๆมันอยู่ในจิตใต้สำนึก
<laughs> หรือว่ามีส่วนเนาะ
คืออย่างนี้มันมันสองส่วนสองส่วนอย่างนี้ต้องต้องขอแก้ตัวจะยอมรับว่าจริงไหมมันมีส่วนอันหนึ่งตรงที่ว่าเขาอ่ะเป็นคนผู้ชายปากอุ้ยขอโทษ
เออ เออเอาโอ้
เป็นคนพูดตรงเป็นคนพูดตรง
โอ๊ย เป็นคนผู้ชายพูดตรง
<laughs> เหรอ
คือบางทีเวลาเราอยู่บ้านอ่ะเราชอบใส่กางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยเดินขึ้นบันไดก่อนหน้าเขาเขาก็จะแบบอุ้ยขาใหญ่ตูดใหญ่ ว่าเราอย่างเงี้ยแต่คือเขาก็เป็นของเขาอ่ะเราไม่ได้คิดอะไรแต่ตัวเราเองอ่ะเราต้องบอกว่าเราเป็นคนแบบเนี้ยแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วยิ่งตอนเนี้ยต้องดูแลแบบว่าลูกๆที่แบบในสังกัดลูกๆในช่องที่เราดูแลกันอยู่
<chuckles> อืม
เราต้องดูแลเรื่องแบบความสวยความงามเราทำงานกองละครเนอะคุณอาแล้วถ้าเราปล่อยให้ตัวเราเองไม่ไม่ไม่เจ๋งอ่ะเราไปพูดกับคนอื่นเขาไม่ได้ไงคุณอา
อ
อืม
แล้วที่สำคัญสามีเรามันก็จะเห็นของสวยๆงามๆไปตลอดเพราะวันที่มันชอบเรา
ืม <chuckles> เออ
ใช่ป่ะวันที่เขาชอบเราเนี่ยคือตอนนี้เรายังเป็นดอกไม้สดๆไงคุณอาแ
อ
เอ
ต่
ืม
อ
ถ้าวันนี้เป็นดอกไม้ค่อยๆเหี่ยวค่อยๆอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่สดชื่นแต่ไอ้คัน
เออ
อืม
ว่าจะกลัวว่าเขามีมีมีสองมีสามเชิญแค่นั้นเองเราปงละ
เออ
อย่าให้รู้เท่านั้น
อย่างเช่นล่าสุดอะไรดนใจหรืออะไรทำทำคลิปที่
อืม ลิซ่าใช่ป่ะคะ
ใช่ ลิซ่าที่
เออ
cover แบบไม่ใช่แค่เต้นนะคือ cover หมดเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยน้องอ่ะเดินมาบอกว่าน้องอ่ะอยากมีเพลงเป็นของตัวเองอยากร้องเพลงละอยากมีเพลงเป็นของตัวเองเราก็เลย
<chuckles>
อืม
บอกว่าไม่ได้หรอกเขาก็บอกไม่ได้เขาจะเอาเพลงให้ได้นี่บอกงั้นเอางี้อ่ะไปเต้นไปเต้นเพลงพี่ลิซ่าให้ดูก่อน
อืม
แล้วพอเต้นเสร็จเขาบอกว่าเขาอยากถ่ายแบบทำทำแบบถ่ายอ่ะถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนิงก็ไปบอกน้องฉัตรว่าน้องฉัตรช่วยแต่งหน้าทำผมให้น้องนิลินหน่อย
โอ้โฮ
อืม
เออ
แล้วก็ไปสั่งตัดชุดขึ้นมาก็กะถ่ายวิดีโอเล่นๆอ่ะเราก็มี
อืม
production งานของเราอยู่แล้วใช่ไหม
อาเรามีทีมกล้องทีมตัดต่ออะไรอ่ยู่แล้วอาจบ
กะถ่าย ใช อยู่ที่การตัดต่อน้องที่ตัดต่อเก่งแล้วน้องฉัตรแต่เก่งในการที่แบบแต่งลุคเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อะฮะ
อ่า
เออแล้วตรงนี้ก็ก็กลายเป็นโอ้โฮก็ viral พอสมควรนะครับก็มีคนพูดถึงพอสมควร
ใช่ ค่ะ ก็ให้เขาได้ลองลองแล้วจะได้รู้ว่าเราตัวเองชอบจริงๆหรือเปล่าแต่มัน
อืม
เรื่องต่อไปนี้จะมีคนไม่ชอบไหม
อืม
กรณีที่เป็นลูกกตัญญูก็คือเอ่อวันเกิดของคุณแม่ที่ผ่านมาเห็นบอกว่าเขียนเช็คเปล่าเลยเซ็นชื่อเรียบร้อยก็ให้คุณแม่กรอกตัวเลขเองนี่
ค่ะ ค่ะ ก็พอไม่รู้จะให้อะไรเขาแล้วอะค่ะคุณอาให้อะไรเขาเขาก็บ่นนะแล้วให้อะไรเขาเขาก็ไม่ใช้
ขนาดเขาเรียกประเคนให้แล้ว ม้าก็ยังไม่เอา
ใช่
แล้วหนิงคิดยังไงถึงจะเขียนเช็คเปล่าๆแล้วให้ม้าไปกรอกเอง
เขาอาจจะมีความสุขเพราะตอนเนี้ยเขาเวลาเขามีเงินเขาชอบทำบุญเขาก็จะได้ทำบุญเยอะๆไงแล้วเขาจะมีความสุขเราอะคิดอย่างนั้นว่าเอาไปเลยแล้วอยากจะไปทำบุญก็ไปอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนก็จะได้ไปอะไรอย่าง
อืม
อ๋
อืม
เงี้ยเพราะหม่าม้าเป็นคนชอบทำบุญมากทุกวันนี้ก็ยังไม่ก่อ
อ
น่ารักจังเลย
ใช่
อืม
เป็นแม่ที่แบบเฮ้ยเราอยากเป็นอย่างเขา
น่ารัก พี่หนิงเป็นอยู่
<chuckles>
จริงเหรอ
พี่หนิงเป็นอยู่